สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรีค่ะ จุดหมายปลายทางวันนี้เราจะเดินทางไปที่ วัดเชิงเลน ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา และที่สำคัญซอยนี้เข้าลึกมากเลยนะคะ แล้วก็หลายโค้งหลายเลี้ยวมาก แนะนำให้ทุกคนถ้าอยากจะมาให้เปิด Google Map นะคะ ไม่งั้นหลงแน่ๆค่ะ ซอยลึกมาก แล้วก็ทางเป็น2เลนสวนนะคะ ที่สังเกตอันนี้คือ เป็นมัสยิดนะคะ จะมีโรงเรียน แล้วก็เป็นชุมชนอิสลามซะส่วนมาก เนี่ยค่ะ มัสยิดค่ะ วัดเชิงเลน สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะคะ เมื่อ 400 ปี ช่วงนี้กระแสกำลังมา กับพ่อปู่ฤาษีค่ะ เราก็จะมาทำความรู้จักกัน กับพ่อปู่ฤาษี ใครที่จะเดินทางมานะคะ แนะนำให้เปิด Google Map มานะคะ เพราะทางเขาค่อนข้างลึก แล้วก็เลี้ยวหลายเลี้ยวมากๆค่ะ เพื่อความสะดวกก็เปิด Google Map มากันนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะถึงแล้ว นี่เราจะเลี้ยวเข้าจอด ในซุ้มวัด แต่ว่าถ้าเดินผ่านถ้าขับรถผ่านไปก็จะเลาะกำแพงวัดก็จะมีที่จอดรถเหมือนกันค่ะ ข้างในบริเวณวัดก็จะดูร่มรื่นนะคะ เรามาถึงวัดเชิงเลนแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูดวงกับพ่อปู่ฤาษีค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินหากันว่าอยู่ด้านไหนของวัดไป น่าจะเป็นศาลาด้านหลังนะ ติดชายน้ำ อุ้ยโบสถ์สวยมาก โบสถ์สวยเนาะ โห เห็นแล้วค่ะ คนนั่งรอคิวกัน น่าจะรอคิวนั้นอะ เดี๋ยวไปดูก่อน วันนี้กี่คิวนะ รับบัตรคิว อ๋อ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
มีคนขับเรือกินเลยนะกินไม่มีเมา
เราก็มาติดต่อรับบัตรคิวที่ตรงนี้นะคะ พี่คะ รับบัตรคิวอะค่ะ อันนี้ค่าดูคิดยังไงคะ
แล้วแต่พี่จะถวายปู่ค่ะปู่เขาไม่ได้เรียกค่ะ
อ๋อ อันนี้กี่คิวแล้วคะพี่
ตอนนี้คิวตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเรียกค่ะ แต่ว่าแจกไปแล้ว70ค่ะ
อ๋อ
70อยู่ที่หนูพี่ได้คิว71นะคะ
สองคน
สองคนอีกคนหนึ่งอยู่ไหนคะ
เดินอยู่
เดินมาด้วยค่ะเพราะเดี๋ยวต้องปั๊มแขนค่ะ
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ ต้องปั๊มที่แขนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่ปั๊ม
มีแค่บัตรคิวไม่ได้นะคะ ต้องเพราะว่าเดี๋ยวกันเอาคิวไปขายแล้วก็เดี๋ยววัดเสียอีก
ได้ได้ อ๋อได้ค่ะ
อีกคนนึงค่ะปั๊มเลยนะคะ
อันนี้เราได้บัตรคิวมา2ใบนะ ตอนนี้ 8:30ค่ะ เดี๋ยวเรารอเวลา เขาจะเรียกตามคิวครั้งละ20คน ซึ่งของเราก็เราจะได้ขึ้นไปดูก็ราวๆประมาณบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงไม่เกินบ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวเราก็ นั่งรอกันอีกยาวๆเลยค่ะ ระหว่างเรารอ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในโบสถ์กันค่ะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่าเหรอคะแม่
อยากให้เข้าไปอธิษฐาน ท่าน พระเนี่ยนะคะ
อ๋อ
อยากจะให้เข้าไปอธิษฐาน
เดี๋ยว
เชิญนะคะเข้าไปอธิษฐานพระในนี้
แม่ชีบอกให้เราไป
ขอโชคขอลาภ แล้วขอ
อธิษฐานก่อนค่ะ ขอโชคขอลาภค่ะ เดี๋ยวไปพรมน้ำมนต์กับ
โชคมีลาภ
หลวงพ่อ ในโบสถ์ค่ะ เฮ้ย สวยอ่ะ โบสถ์สวยมาก เพราะหนูได้คิวบ่ายโมงอะค่ะ
อุ้ย คิวตัวไหนก็ได้บ่ายโมง อาจจะเป็นเที่ยงกว่าก็ได้หนู
อ๋อ ถ้าเร็วก็เที่ยงกว่านะคะ
เออ เที่ยง เนี่ยสั่งก็ทำได้นะตรงนี้ ที่
อ๋อค่ะค่ะ
มีไข่นะ
อ๋อข้าวไข่เจียว
จะไม่รู้อะอะไรก็ได้สั่ง มีที่นั่งเยอะแยะนั่งทาน
น้ำโมเหรอคะ
เอายกขึ้นมาดู ให้เขาไป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ หันหน้าไปหาแม่ธรณีนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันนี้ลูกได้ซื้อที่ดิน
วันนี้ลูกได้ซื้อที่ดิน
ถวายวัดเชิงเลน
ถวายวัดเชิงเลน
และขอ ฝากพระแม่ธรณี
และขอฝากพระแม่ธรณี
ช่วยดูแล
ช่วยดูแล
รักษาสมบัตินี้ให้ลูกด้วย
รักษาสมบัตินี้ให้ลูกด้วย
เกิดชาติไหนๆลูกก็จะมารับกลับคืน
เกิดชาติไหนๆลูกจะมารับกลับคืน
ขอให้เป็นหมื่นเท่าแสนเท่า
ขอให้เป็นหมื่นเท่าแสนเท่า
ทวีคูณ
ทวีคูณ
ขอให้ลูกได้ มีที่อยู่ที่อาศัย
ขอให้ลูกได้มีที่อยู่ที่อาศัย
ขอพระแม่ธรณี
ขอพระแม่ธรณี
ช่วยดูแล
ช่วยดูแล
คุ้มครอง
คุ้มครอง
ทรัพย์สมบัติของลูก
ทรัพย์สมบัติของลูก
การงานของลูก
การงานของลูก
และครอบครัวของลูก
และครอบครัวของลูก
ตลอดไปด้วยเทอญสาธุ
ตลอดไปด้วยเทอญสาธุสาธุ
แล้วก็จะอธิษฐานโชคลาภเอา แล้วก็ จับสองอย่างเงี้ย แล้วก็เผาไฟ
เผาไฟด้านไหนคะ
นั่นแหละเผาไฟแล้วใส่กระมัง
อันนี้นะคะ
นั่นแหละ วันนี้เขาเกิดเอาอันใหญ่ขึ้นมา เออ เข้าใจค่ะ
เรารอจะเข้าดูดวงกับ หลวงปู่ฤาษีเราก็มาซื้อนี่แหละค่ะชุดไหว้ชุดนี้99บาทแล้วก็จะมีชุดเล็ก39บาทเราจะมา ไหว้หลวงปู่ตรงนี้ก่อนค่ะเพื่อขอโชคลาภไปค่ะ อันนี้เป็นศาลของหลวงปู่ภุชงค์นะคะเรามากราบขอโชคขอลาภค่ะ ระหว่างที่เรารอเรียกตามคิวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วค่ะ สำหรับใครที่ต้องการคิวที่1นะก็มาจองคิวตี 4 ตี 5เลยเพราะบางคนเขาเอาเสื่อมาปูนอนที่นี่กันค่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกคิวที่1ถึงคิวที่10ค่ะขึ้นทีละ10คนค่ะแล้วก็ไปรอ อันนี้เราก็นั่งรอเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนเที่ยงแล้วนะคะเดี๋ยวใกล้เวลาที่เขาบอกเราไว้ว่าประมาณ บ่ายโมงเดี๋ยวเราก็ค่อยเดินเข้าไปดูด้านในว่าถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วแต่ตอนนี้ตอนมานี่เราปั๊มแล้วตอนนี้เริ่มจืดเริ่มจางแล้วค่ะเนี่ยเริ่มจางแล้วปั๊มนอกจากบัตรคิวแล้วก็มีการปั๊มมือให้เรานะคะ แล้วก็ เขาจะวันละ100คิว ทุกวันพระ15ค่ำจะอยู่ที่วันละ60คิวเท่านั้นค่ะจะลดลงมาจากวันปกติทั่วไป เดี๋ยวรออีกใจเดี๋ยวเราก็จะได้ดูแล้วค่ะ ตอนนี้เราเดินมาดู คิวนะคะ ตอนนี้ เที่ยง ครึ่งอยู่ที่คิว30กว่า แล้วเราคิวที่70บ่ายโมงไม่น่าได้แล้วค่ะ ต้องนั่งกันยาวๆ เดี๋ยวดูว่าเราจะได้ดูตอนกี่โมงกันแน่ เพราะตอนแรกเขากล่าวว่า บ่ายโมง บ่ายโมงนะคะ แต่ไม่ใช่แล้วแหละตอนนี้ แล้วก็มีคนที่เขาเคยมาดูเขาบอกว่า คิวที่70น่าจะได้ประมาณบ่าย3โมงว้าวบ่าย3โมงเลย มาแล้วก็ต้องอดทนค่ะ อันนี้คนที่เขากระจัดกระจายเขานั่งรอกันนะคะ ตามซุ้มต้นใต้ต้นไม้กันค่ะ นี่นะคะ ไปนั่งรอต่อค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะ เดี๋ยวรออีกอึดใจเดียวแถวด้านโน้นนี่จะเป็นคิวที่60กว่านะ อีกแป๊บเดียวเราก็จะได้ดูแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เนี่ยได้เจิมหน้าผากค่ะ แต่บางคนก็ไม่ได้เจิมนะสำหรับใครที่ตั้งใจจะมานะ มาก่อน8 โมงนะคะ เพราะเขาแจกบัตรคิว8 โมงตรงค่ะ ถ้ามาช้าอาจจะไม่หลุดคิวไปเลยนะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่ คนจะเยอะมากค่ะ แล้วบอกว่าเรื่องนี้ต้องมาลองด้วยตัวเองค่ะ ไว้เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ